สวัสดีค่ะ ที่นี่ iRead111 โดยเจอภิญญา ฟังเรื่องเล่าข่าวประเสริฐ อ่านแชร์คำพยาน หนุนใจด้วยพระวจนะคำและการเติบโตกับพระเจ้าในแต่ละวันค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รับฟัง Podcast จากทั่วทุกมุมโลกที่เสียงนี้จะไปถึงคุณค่ะ วันนี้ค่ะในกรุงเทพฝนตกชุ่มฉ่ำวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 อากาศดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาในหลายๆวันที่ผ่านมานี้กรุงเทพนั้นร้อนมากๆนะคะ อากาศเนี่ยแตะไปถึง 40 องศานะคะ เลย 40 ไปนะคะ ในทุกๆวันเลย ร้อนนะคะ แล้วก็เข้าใจเลยคำว่าร้อนตับแตกจะเป็นอย่างไรนะคะ รู้เลยค่ะว่าเป็นแบบนี้นี่เองค่ะ ร้อนมากๆ แต่วันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปทั้งหมด เช้ามามืดครึ้มนะคะ ขณะนี้ก็ฝนตกอยู่นะคะ ฝนตกแบบว่าปล่อยๆ ไม่ได้มีพายุแต่อย่างใด เป็นอากาศที่เย็นกำลังดีนะคะ เปิดหน้าต่าง รับไอเย็นๆของฝนนะคะ แล้วก็นั่งฟังเสียงฝนตกนะคะ อยากให้ทุกท่านที่ฟัง Podcast อยู่ได้ยินเสียงฝนนะคะ กระทบกับ โลหะนะคะ กระทบกับหลังคารถอยู่ขณะนี้นะคะ นะคะ จริงๆอยากให้ทุกคนนั้นได้รับความรู้สึกแบบลมเย็นๆของฝนไปด้วยนะคะ แต่ก็ไม่สามารถทำได้ เอาเป็นว่า ให้ทุกคนนึกถึงภาพฝนตกค่ะ เวลาที่คุณอยู่ท่ามกลางฝนตก ลมเย็นๆนะคะ พัดเข้ามาในห้องคุณ ผ้าม่านปลิวสวยนะคะ โมเมนต์นั้นค่ะ เกิดขึ้นตอนนี้เลยนะคะทุกคน แล้ววันนี้ค่ะกับ episode ที่ 10 จะมีเรื่องเล่าสนุกๆจากบันทึกของตัวเองนะคะ ได้เปิดสมุดบันทึกของตัวเองค่ะ เขียนไว้ในวันที่ 16 พฤศจิกายน 2562 เมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็ เราได้เขียนไว้นะคะ ตัวเจเองได้เขียนไว้กับ แฮชแท็ก ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ แฮชแท็ก แล้วก็เขียนว่า 40 ปีได้อะไรมาเยอะค่ะ เดี๋ยวมาอ่านให้ฟังแบบสนุกๆนะคะ ฟังไปด้วยกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายจะมีข้อประคำมาหนุนใจพี่น้องด้วยค่ะ 40 ปีได้อะไรมาเยอะโดยเจอภิญญาค่ะ มาฟังนะคะ 10 ข้อที่เจเขียนไว้ในไดอารี่ของตัวเองค่ะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ ลดการตอบโต้ความคิดเห็นไปมาที่ไม่เป็นสาระนะคะ คาดได้ว่าช่วงนั้นก็อาจจะมี อะไรเกี่ยวกับการไม่เป็นสาระเข้ามาในชีวิตแน่นอนนะคะ ข้อที่2ค่ะการคิดไปเองไม่ใช่สิ่งที่ผู้อื่นกำลังคิดกับคุณนะคะ คุณแบบนี้ด้วยนะคะ รู้เลยว่านะคะ มันมีช่วงเวลาในชีวิตที่บางทีเนี่ยเราเนี่ยก็ไปตัดสินคนอื่น เพราะว่าเราคิดไปเองค่ะ บางทีเราก็เผลอที่จะไป ว่าคนนั้นคนนี้น้อยใจคนนั้นคนนี้แต่จริงๆนะคะ การกระทำของคนคนอื่นคนที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยบางทีเขาไม่ได้คิดไม่ดีกับเราอะแต่ไอ้ความคิดไปเองเนี่ยไอ้ข้อที่2ที่เจเขียนไว้นะคะ การคิดไปเองไม่ใช่สิ่งที่ผู้อื่นกำลังคิดกับคุณค่ะ ทุกท่านที่กำลังรับฟังเจนะคะ ย้ำเตือนกับตัวเองว่า เอ๊ะ ตอนนี้เราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะคะ ข้อ3ค่ะ เจเขียนสั้นๆไว้เลยนะคะ ในไดอารี่ข้อนี้ก็คือการนิ่งเงียบนะคะ นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เจเนี่ยเป็นคนที่นิ่งขึ้นนิ่งมากขึ้นนะคะ นิ่งในการที่จะตอบโต้กับผู้คนมากขึ้น เพราะว่าฟังเสียงพระเจ้านั่นเอง ข้อที่4ค่ะ อ่านสนุกๆนะคะ พี่น้องที่เข้ามารับฟังนะคะ ข้อที่4ค่ะ มีคนกลุ่มหนึ่งพยายามจะบอกทุกสิ่งที่ทำมากมายในแต่ละวัน แต่ก็มีคนกลุ่มหนึ่ง พยายามกำลังทำทุกสิ่งอย่างมากมาย แต่เขาไม่พูด อันนั้น นะคะ อันนี้ก็ มันเป็นสิ่งที่เราได้เห็นแล้วก็ได้เรียนรู้จากการที่ เรียนรู้และรู้จัก ชีวิตผู้คนนะคะ สนุกสนุกนะคะ พี่น้อง ต่อไปค่ะ ข้อที่5ค่ะ เช่นกัน มีบางคนกำลังเจอความท้าทายแสนสาหัส แล้วก็เลือกที่จะพูดกับพระเจ้า แต่ก็มีบางคนค่ะ ที่เมื่อเจอความท้าทายแสนสาหัส พยายาม เลือกที่จะ พูดกับผู้คนมากกว่าค่ะ เราเห็นความแตกต่างชัดเจนนะ คนรอบตัวเรานะ ไม่รู้ว่านะ ใครเคยเจอแบบนี้ไหมนะคะ หรือใครกำลังเป็นแบบนี้อยู่ เวลาที่คุณเจอความท้าทายในชีวิตมากๆอ่ะ คุณลองดูตัวคุณเองว่า คุณเนี่ยเลือกที่จะวิ่งหาพระเจ้า หรือเลือกที่จะวิ่งหาผู้คนนะคะ ลองดูนะคะ ข้อที่6ค่ะ การนำเรื่องในที่ลับไปโพสต์ต่อในที่แจ้งนะ เข้าใจว่าตอนนี้เราอยู่ในโลกของโซเชียลมีเดียนะคะ ความหมายที่จะเขียนไว้ในบันทึกนะคะ การนำเรื่องที่ลับไปโพสต์ต่อในที่แจ้ง อยากจะบอกว่า คุณจะกลายเป็นคนแรก ที่คุณจะถูกยึดความไว้วางใจคืนค่ะ ต่อไปค่ะข้อ6ค่ะ มนุษย์เป็นสิ่งอัศจรรย์อันดับโลกจะเขียนอย่างนี้เลยนะคะ มนุษย์เป็นสิ่งอัศจรรย์อันดับโลกที่อ่านโพสต์ใครบางคนแล้วรู้สึกว่าเนี่ย คนนี้เนี่ยกำลังว่าฉันแน่ๆเลย อ่านอันนี้ของตัวเองก็ขำนะ เพราะว่าที่เขียนเนี่ยเพราะตัวเองนะคะเพราะตัวเองเป็นแบบนั้นนะคะขอบคุณพระเจ้านะคะพระเจ้ารักคนไม่น่ารักอย่างเรานะคะ ต่อไปค่ะข้อที่เท่าไหร่แล้ว ข้อที่8ค่ะและเรามักจะมีเพื่อนบางคนนะคะอยู่ๆก็หายไปจากชีวิตเราอยู่ๆเธอก็ลีฟออกไปจากเราอยู่ๆก็ไม่กดไลค์อยู่ๆก็ไม่คอมเมนต์นะคะแล้วก็หายจากเราไปดื้อๆเลย แล้วก็เจใส่แฮชแท็กว่าอ้าวฉันทำอะไรผิดเนี่ย มนุษย์ชอบคิดเองแล้วก็แฮชแท็กต่อมานะคะ ชีวิตนะคะเสียเวลากับเรื่องพวกนี้เยอะมากมายจริงๆนะคะ จากข้อที่8เนี้ยเจบอกเลยเป็นจุดเริ่มต้นใน อีบุ๊กของเจนะคะหากใคร ได้อ่านอีบุ๊กที่ชื่อว่าสารรักจากพระเจ้ามีหัวข้อหนึ่งบทความหนึ่งเจเขียนว่า มนุษย์มักเสียเวลาไปกับเรื่องแบบนี้ค่ะ เจครั้งหนึ่งเจเป็นคนที่เป็นแบบนี้ค่ะ เสียเวลาไปกับการคิดเองเนี่ยโอ้โหบั่นทอนชีวิตแล้วก็เวลาเนี่ยเสียไปเยอะมากกับการคิดไปเองอะคิดต่างๆนานาว่าคนนู้นจะว่าฉันอย่างนี้คนนี้ว่าฉันอย่างนั้นนะคะไม่เป็นประโยชน์เลยพี่น้องนะคะ ขอบคุณพระเจ้า ต่อไปข้อ9ค่ะ การรู้แล้วไม่พูด การที่คนเนี่ยเขารู้แล้วไม่พูดเนี่ยเพราะว่าเขาอยากให้ผู้อื่นได้พูดบ้างเท่านั้นเองค่ะ ต่อไปค่ะข้อ10ค่ะ การยกผู้อื่นขึ้นไม่ได้ทำให้คุณดูต่ำต้อยเลยนะคะ พี่น้องที่กำลังฟังเจอยู่นะคะ การที่คุณยกผู้อื่นขึ้นไม่ได้ทำให้คุณดูต่ำต้อยเลยแต่คุณกำลังจะถูกพระเจ้ายกชูขึ้นในทางใดทางหนึ่งแน่นอน confirm นะคะอันนี้ confirm ค่ะ จบแล้วนะคะ40ข้อขอโทษนะคะ10ข้อจาก #Diary ส่วนตัวของเจเอง40ปีได้อะไรมาเยอะนะคะ40ปีนะคะก็ แล้วก็แถมยังมีใส่วงเล็บด้วยว่าถ้านึกได้เมื่อไหร่จะเขียนต่อเรื่อยๆนะคะอันนี้เปิดไดอารี่ของตัวเองอ่านเลยนะคะก็สนุกสนานวันพักผ่อนสบายๆในอากาศเย็นสบายๆวันฝนตกชุ่มฉ่ำที่กรุงเทพมหานครตอนนี้นะคะ สุดท้ายก่อนจากกันไปค่ะมีพระคำมาฝาก นะคะมีพระคำ ในเรื่องของการอธิษฐานเพื่อที่เราจะไม่ถูกทดลองค่ะพี่น้องในหลายๆครั้งค่ะพระเจ้าก็จะนำให้เจเนี่ยอธิษฐานถึง อธิษฐานก่อนล่วงหน้าเสมอๆตอนแรกเจก็ไม่ค่อยเก็ตเรื่องนี้นะคะแต่พอหลังๆที่พอพระเจ้าสั่งแล้วทำอย่างเช่นพระเจ้านำพาให้เจเนี่ย fasting ในปีก่อนนะคะในปี62เนี่ย fasting 40 วันแล้วก็ลุยอธิษฐานเพื่อประเทศไทยอย่างหนัก นะคะพอมาปลายปี42ปลายปี62ก็มีโคโรนาไวรัสเข้ามาฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวเป็นการบันทึกลงไดอารี่ประวัติส่วนตัวของเจในการได้ยินเสียงพระเจ้าการทรงนำจากพระเจ้าการแจ้งเตือนจากพระเจ้าในหลายๆครั้งนะคะ เจรู้เลยว่าพระเจ้าเนี่ยรักเรา พระเจ้ารักเราทุกคนจริงค่ะพี่น้องแล้วก็พระองค์เนี่ยมักจะให้เราอธิษฐานเหตุการณ์ในล่วงหน้าเราเนี่ยเป็นมนุษย์เราไม่รู้หรอกแต่พระเจ้าทรงรู้ตั้งแต่เราเกิดพระองค์เป็นปฐมและเป็นอวสาน นะคะพระองค์รู้ทุกอย่างในชีวิตเราในโลกใบนี้จะเกิดอะไรขึ้นพระเจ้าก็จะใส่นิมิตลงมาในหัวใจพระเจ้าจะตรัสกับเราแล้วก็ให้เราเนี่ยอธิษฐานล่วงหน้าเพื่อที่เราจะไม่ ล้มลงเมื่อถูกทดลองนะคะวันนี้เจมีพระธรรมลูกาบทที่22ข้อ40และข้อ44นะคะมาหนุนใจพี่น้องนะคะ ถึงที่นั่นแล้วพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่าจงอธิษฐานเพื่อจะได้ไม่ตกไปอยู่ในการทดลอง และลูกาบทที่22ข้อ44เมื่อพระองค์ทรงเป็นทุกข์พระองค์ก็ยิ่งอธิษฐานอย่างจริงจัง เหงื่อของพระองค์เป็นเหมือนโลหิตเม็ดใหญ่ไหลหยดลงถึงพื้นดิน บทนี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่าคือพระเยซูคริสต์นะคะ พระเยซูคริสต์เนี่ยก่อนที่พระองค์นั้นจะถูกจับไปตรึงบนไม้กางเขนพระองค์ก็อธิษฐานอย่างหนักอย่างจริงจังเลยนะคะพระองค์ไม่ลดละในการอธิษฐานพระองค์รู้แล้วว่าพระองค์จะถึงวาระที่พระองค์จะต้องไป ถูกตรึงบนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปแทนเราค่ะนะคะวันนั้นพระองค์เนี่ย มีความทุกข์ใจนะคะแต่พระองค์ก็ยังอธิษฐานต่อพระบิดาว่าก็อย่าให้พระบิดานั้นเลื่อนนะคะเลื่อนถ้วยนี้ไปนะคะก็ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์แม้พระองค์ยังเกิดความทุกข์กังวลแต่พระองค์ก็ยังอธิษฐานร้องทูลกับพระบิดาว่า อย่าให้เลื่อนไปเลยเพราะพระองค์รู้ว่าพระองค์เกิดมาบนโลกใบนี้เพื่อไถ่บาปแทนเราทุกคน นะคะณวันนี้ขอหนุนใจพี่น้องทุกคนนะคะไม่ว่าตอนนี้คุณจะเจอความทุกข์ยากลำบากยิ่งทุกข์ยิ่งต้องอธิษฐานพี่น้องยิ่งมีความสุขสรรเสริญพระเจ้า นะคะนมัสการพระเจ้านะคะสามสิ่งนี้ค่ะอธิษฐานนะคะสรรเสริญขอบคุณพระเจ้านมัสการพระเจ้าคืออย่าให้ห่างไปจากชีวิตเราพี่น้อง ขอให้ทั้งสามสิ่งนี้ จะอยู่กับชีวิตเราตลอดไปเพิ่มเติมด้วยการอ่านพระคำนะคะเฝ้าเดี่ยวเนี่ยเราทำทุกวันแบบนี้ค่ะเป็นสิ่งที่พระเจ้าสอนเจไว้เหมือนกันนะคะครั้งหนึ่งพระเจ้า ตรัสกับเจว่า back to the basic ก็คือพระเจ้าบอกว่าให้เจกลับมาทำเหมือนเดิม เฝ้าเดี่ยวนะอธิษฐานนมัสการพระเจ้าด้วยสุดใจ นะคะ แล้วก็ใช้เวลากับพระเจ้าให้มากขึ้น ไม่ว่าวันนี้ นะคะในชีวิตเราจะเป็นยังไงวันหน้าถ้าพระเจ้า อวยพรเราอย่างมากมายนะคะพระเจ้าก็เคยคุยกับเจอย่างหนึ่งเหมือนกันว่าวันนี้โอเคเจยังเป็นคนที่ต้องการการช่วยเหลือช่วยกู้จากพระเจ้าเยอะมากค่ะเจยังเป็นหนี้เจยังต้องจ่าย บัตรเครดิตจะต้องเคลียร์ในเรื่องของศาลยังต้องจ่ายหนี้ขั้นต่ำอยู่ทุกๆเดือนค่ะ พระเจ้าเคยตรัสกับเจว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยพระองค์เนี่ยอวยพรเราอย่างมากมายเรามีชีวิตที่บริบูรณ์เต็มล้นด้วยการอวยพรอย่างมากมายเป็นที่ สำแดงถึงการทรงพระชนอยู่ของพระเจ้าผ่านชีวิตเรานั่นน่ะ เจ้าจะยังเหมือนเดิมไหมพระเจ้าเคยถามเจแบบนี้นะคะ วันนั้นเจรู้แน่ชัดเลยว่า เจขอเป็นเหมือนเดิม แบบเนี้ย แม้วันหนึ่งที่พระเจ้าอวยพรอย่างมากมาย เจก็จะขอที่จะเป็นเหมือนเดิมและเจยังคงต้องใช้การอธิษฐานช่วยตัวเองเหมือนเดิมค่ะเราเป็นมนุษย์นะบางทีเราอาจจะถูกการล่อลวงของมารซาตานได้วันหนึ่งเจก็กลัวว่าวันหนึ่งถ้าเจมีเงินในบัญชีมากมายเพียงพอเจไม่ต้องใช้หนี้แล้ว วันนั้นชีวิตเจจะเป็นอย่างไรเจจะลืมพระเจ้าหรือเปล่า เจอธิษฐานให้ตัวเองทุกวันค่ะ ที่จะ ไม่หลงลืมพระเจ้า ยังไงก็จะไม่ลืมพระเจ้าและอย่าให้มีสิ่งใดมาแยกเจออกจากทางของพระเจ้าเลยนะคะสุดท้ายนี้ค่ะใน episode ที่10ก็ ขอพี่น้องทุกคนจะติดสนิทติดตามพระเจ้าขอ พี่น้องจะได้เห็นการสำแดงการช่วยกู้จากพระเจ้าในชีวิตคุณในทุกๆวันและขอให้คุณทุกคนที่ฟัง episode นี้นะคะ ฟังสิ่งของเจอยู่เนี่ยขอให้คุณนะไปเป็นพรให้กับผู้อื่นขอความรักของพระเยซูคริสต์จะเต็มล้นบริบูรณ์อยู่ในชีวิตคุณค่ะและเป็นพรให้กับคนในบ้านคุณคนในครอบครัวคุณค่ะจากจุดเล็กๆนี่แหละนะคะเจ ไม่ได้หวังค่ะเจเป็นคนที่ไม่ได้หวังที่จะไปไกลขนาดไหน ขอแค่จุดเล็กๆจากตัวเจเริ่มจากตัวเราค่ะพี่น้องวันนี้เราเริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อนนะคะ การที่คนจะประสบความสำเร็จ ยิ่งใหญ่ได้เนี่ย ทุกคนมาจากสิ่งเล็กๆวันนี้เราสัตย์ซื่อกับการอธิษฐานเฝ้าเดี่ยวนมัสการพระเจ้านะคะทำไปด้วยกันทุกคนนะคะเจเป็นคนหนึ่งที่ ยังขอการเติบโตไปกับพระเจ้าเราเติบโตไปกับเจ้าในทุกๆวันด้วยกันนะคะพี่น้องนะคะสวัสดีค่ะแล้วพบกันใน episode ต่อไปค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง Podcast ในทุกๆช่องทางนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่กำลังรับฟังอยู่ทาง YouTube Channel ด้วยเช่นกันค่ะ พี่น้องคะหากคลิปวิดีโอไหนนะคะ เป็นที่หนุนใจแล้วก็สามารถจะนำไปหนุนใจพี่น้องท่านอื่นได้ก็ฝากแชร์ไปด้วย และสามารถกดติดตาม กดแจ้งเตือน กดกระดิ่งไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดใน episode ใหม่ๆต่อๆไปนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆท่านค่ะ แล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ